พี่น้องเอ๋ย คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งฮ่มเป็นพญา อย่าได้ลืมคนทุกข์ผู้ขี่ควายค่อนกล้า คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งฮ่มสับทน อย่าได้ลืมคนจนผู้แห่นำตีนช้างซั้นแหล้วพี่น้องเอ๋ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขเช้าวันอังคารที่ 14 เหลืออีก 2 มื้อเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดซื้อแนวทางของอุ๋งอิ๋งทันแน่เนาะค่ะพี่น้อง ยินดีนำเด้อพี่น้อง แอดกะติดไว้นำอยู่เนาะค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าบัดหาเขามาเนาะค่ะพี่น้อง ซื้อได้กะฮองไม้ฮองมือไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้แม่น้ำหนึ่ง เจ๊นุกใบเต็มเงินเทวดาเนาะค่ะ 52 เลขลับวงใน และกะแนวทางของมะยมแดงเนาะค่ะพี่น้องคะ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งข้อมูลฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เป็นกำลังใจให้แอดลัดดาเนาะค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่เนาะผู้อยู่ทางบ้านฝันดีบ่เนาะพี่น้องได้เลขตัวใดเด็ดเม่นแบ่งปันแอดได้เด้อพี่น้องบัดหาเฮามีโชคร่วมกันเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็เข้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางกันค่ะพี่น้อง พี่น้องคะ กระแสตัวเลขที่ฟันหาเนาะค่ะ มาแรงน้องอุ๋งอิ๋งยังมาจับเลขปิงปองได้ 625 อีกเนาะค่ะพี่น้องคะ กะรอเบิ่งว่างวดนี้หาสิแล่นหนีบ่เนาะค่ะพี่น้องคะ ลุ้นกันต่อไปอีก 2 มื้อค่ะพี่น้อง เฮามาตามต่อกันที่แนวทางของแอดจุ๋มเนาะค่ะพี่น้อง 109 09 31 72 34 และ 58 เนาะค่ะพี่น้องคะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 เดือน 3 66 ค่ะพี่น้องคะ ข้อมูลและแนวทาง ตามต่อกันที่แนวทางแอดสินโคราชเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางวิ่งที่ 2 และ 4 ชุดเน้นๆ 240 242 20 22 24 และ 40 เนาะค่ะ ข้อมูลแนวทางของแอดสินโคราชเนาะค่ะพี่น้องคะ ไปต่อกันยาวๆกันที่แนวทางของเจนุกบารมีมหาเฮงเนาะค่ะพี่น้องคะ มาเบิ่งใบเต็มเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง วันที่ 16 เดือน 3 2566 815 15 18 59 69 และ 65 เนาะค่ะ 65 คือสิเป็นเลขปิดลับไปเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็อีกเม็ดหนึ่งเนาะค่ะ 705 ของเพิ่นค่ะพี่น้องคะ เฮามาตามต่อกันที่แม่น้ำหนึ่งเนาะค่ะ ช่วงนี้หลุดยาวเนาะค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดรอกะตามมาค่ะพี่น้องคะ 748 ตัดเลนตามใจมักเนาะค่ะพี่น้องบ่แน่งวดนี้อาจสิมาก็ได้เนาะค่ะเฮามาตามต่อกันที่เพจมะยมแดงเนาะค่ะพี่น้องคะเด่นที่3 37 38 39เน้นๆ35 2 3 5เนาะค่ะแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องคะ มาต่อกันยาวๆกันที่แนวทางควายนำโชคเนาะค่ะบนและล่าง71 72 81และ82เนาะค่ะแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นเนาะค่ะทุกตัวเลขมีความเสี่ยงสูงเนาะค่ะพี่น้องคะ มาต่อกันที่หนุ่มตาขี้ค่ะบนฟันที่7 2 4 7 6กลับน้ำกันเนาะค่ะคือเม็ดเดียวแต่เป็น6กลับชุดเบิ้ล772 774 775 779เนาะค่ะชุดรอง157 741 879เนาะค่ะงวดที่ผ่านมากันหลุดเนาะค่ะพี่น้องคะแนวทางของเพิ่นกะ มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะบ่ได้เข้ายาวเนาะค่ะสำหรับแนวทางหนุ่มตาคีเนาะค่ะ เฮามาตามต่อกันที่อาจารย์นรสิงห์เนาะค่ะพี่น้อง625โตดเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามาตามต่องวดนี้ค่ะพี่น้องไทยวิ่งที่7เนาะค่ะถ้าผู้ใดมักรูดมักแลนกะ ฟัน7ไปเนาะค่ะงวดนี้171 179 71 74และ79เนาะค่ะพี่น้องคะกะกลับนำเด้อพี่น้องถ้าบ่ย้านตับแตกเนาะค่ะพี่น้องคะมาต่อกันที่เลขลับวงในกองสลากค่ะกะเข้าที่ตกกลับเนาะค่ะ25เนาะค่ะพี่น้องคะรับประกันมาล้าน%เฮามาต่องวดนี้ค่ะพี่น้องล่างแท้ๆเนาะค่ะพี่น้อง มา 100% เพิ่นว่าเนาะค่ะ15 16งวดที่ผ่านมาก็ออกบนเด้อพี่น้อง เฮามาตามต่อกันที่แอด19เนาะค่ะพี่น้องชุด3ตัวเพิ่นค่ะ169 705 905 109 709 925 119 769 965 05 65 69 09 19และ25ค่ะพี่น้อง มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ไมเอกเนาะค่ะพี่น้องคะแนวทางเอามาวนไห้เนาะค่ะพี่น้อง16มีนา66ค่ะเด่นหลัก1 5 6 7 9เด่นรูด6และ5ฟันที่6 1 6 6 7 5 7และ58เม็ดเดียวแขนแขน1 5 6อัดหนักๆ15 53 69ระวัง66เนาะค่ะ ปิดท้ายคลิปนี้กับแนวทางเงินเทวดาเนาะค่ะพี่น้องคะปีที่9กะเดินดีช่วงนี้เนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้บนวิ่งที่6 614 14 61 64เนาะค่ะ ชุด3ตัว076 236 613 618ล่างเด่นที่7เนาะค่ะ70 78และ76สำหรับตัวเน้นตัวกันบนล่างเด้อพี่น้อง05 13 18 36และ38เนาะค่ะแนวทางของเงินเทวดาปีที่เก้าผู้ใดรอคอยมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะแนวทางคลิปนี้จบแล้วค่ะพี่น้องนำมาฝากมาตอนแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องคะไว้พบกับอาจารย์ท่านต่อไปเนาะค่ะพี่น้องน่าสิมีอาจารย์นรากิจปล่อยใบเต็มเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้อาจารย์นรากิจเดินดีเด้อพี่น้อง ขอขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักเนาะค่ะพี่น้องแบ่งปันในคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆค่ะพี่น้องคะที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้แอดลัดดาเนาะค่ะแล้วพบกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องคลิปต่อไปเนาะค่ะแยกย้ายกันทำงานเนาะค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ